การวิเคราะห์ปัญหานั้นสำคัญมากที่นี่ รอยร้าวเกิดขึ้นตามแนวคานครับ เราจ้างทีมสำรวจไปสำรวจปรากฏว่าบอกว่าเป็นเรื่องของอาคารทรุด แต่ด้วยประสบการณ์ผมนั้นคิดว่าไม่น่าเกี่ยวข้องครับ หลังจากที่เราตัดสินใจในการตรวจสอบเองนะครับ พบว่าจริง ๆ แล้วอาคารไม่ได้ทรุด แต่เกิดจากการเทคอนกรีตในคานนั้นเป็นโพรง แล้วก็ฉาบปิดโพรงทำให้เกิดรอยร้าว เพราะเป็นรอยร้าวที่ยาวคงที่กว้างคงที่ผ่านไป 7 ปีกว่า ก็ยังร้าวคงที่ยาวคงที่ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการที่เราสกัดออกทำให้รู้ว่า คือโพรงคอนกรีตจากการเทด้านใน เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาไม่ยากครับ เราสามารถที่จะสกัดเปิดปากออกให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าแบบนะครับทา KB32 แล้วก็เทซ่อมด้วยปูนนอนชิงเราให้ไหลเข้าไปจนเต็มแค่นี้ก็ซ่อมได้ครับ
Changrukubaan มาแล้วครับ